คลิปนี้เราไปญี่ปุ่นด้วยที่นั่ง First Class ของสายการบิน Japan Airlines พอลงเครื่องแล้วเราก็ไปอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำของสายการบิน หลังจากเข้าโรงแรมเราก็มาเปิดถุงของที่ระลึกที่เราได้รับ จากบนเครื่องบินชั้น First Class และในคลิปนี้เราได้เอารองเท้าผ้าใบไปลองซักที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วย จะเป็นยังไงไปตามชมกันนะคะ
วันนี้เรามานั่ง First Class ของ Japan Airlines ในเมนูก็มีภาษาไทยนะ เมนูอาหารบนเครื่อง ในชั้น First Class ก็มีพนักงานต้อนรับมาคุยกับเราสองคนละ จะบริการดีมากๆ ก็จะมาถามว่าจะรับเครื่องดื่มอะไรนะ Welcome เราก็สั่ง แชมเปญมาคนละแก้วเลย ก็ประทับใจนะ ตั้งแต่ตอน เพิ่งนั่งลงเองอ่ะเพิ่งนั่งลงที่เบาะ มาต้อนรับได้ดีมาก พนักงานก็มาถามว่าเอาอาหารอะไร
Attention all passengers.
ก็ amenity บนเครื่อง
The door is now closed. We will depart once all passengers are seated.
เดี๋ยวเราค่อยไปแกะกล่องทีหลังนะ ก็มีชุด amenity
Please fasten your seatbelt tight and low, ensuring it is not twisted.
มีชุด นอนอันนี้กลับบ้านได้หมดเลยนะ แล้วก็เครื่องสำอางสำหรับ for men
Thank you.
ของผู้หญิงเป็นอย่างนี้
นี่ของผู้หญิง แล้วก็มี
業務連絡です。
eye mask แต่อันนี้เป็นหูฟังกลับไม่ได้
客室乗務員はドアモードをオートマティックに変更し、相互確認してください。
ผ้าห่มมันอยู่ข้างล่าง เครื่องขึ้นมาสักพักก็มาเสิร์ฟอาหารแล้วนะเพราะเราออเดอร์ไว้ตั้งแต่ก่อนเครื่องออกละ ก็อันนี้เป็น ฮิบิกินะ single malt อันนี้เป็นไวน์30 ปีของญี่ปุ่นที่30 ปีหวานดีหวานดี อันนี้ก็เป็นสลัดทูน่าย่าง มีซอสมาให้ด้วย
หลังจากทานอาหารว่างก่อนนอนแล้ว เราก็ได้นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งก็เป็นเวลาอาหารเช้า
ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ ตี 2ก็ตี 3ญี่ปุ่น แล้วก็มาปลุกเสิร์ฟอาหารละเป็นข้าวกับเนื้อวากิว เนื้อวากิวย่าง
อาหารอร่อยมากๆเลย
มื้อเช้าของหวานเป็น มูสเชสนัทนะกับ ผลไม้
มูสเกาลัดและผลไม้รวมสดชื่นดี ตอนนี้เรามาถึงสนามบินฮาเนดะแล้ว ถ้าเราบินชั้น First Class เราสามารถมาใช้บริการห้องอาบน้ำนี้ได้ฟรี
ถ้าเราบิน Business Class หรือ First Class ที่สนามบินฮาเนดะเนี่ยลงมาแล้ว ออกจากที่รับกระเป๋าตม.เรียบร้อยแล้วเนี่ยออกมาให้เลี้ยวขวา มันจะมี Shower room ให้ใช้ฟรี นะครึ่งชั่วโมง แล้วก็มี พวก amenity ให้มาด้วย แต่ไม่มีแปรงฟันนะ ต้องเอามาเอง ก็จะเป็น ให้แปรงฟันอาบน้ำนะ ตรงนี้ไม่มีส้วม
วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรม mercure hibiya ห้องเป็นขนาดกระทัดรัด เข้ามาขวามือเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำ สุขภัณฑ์ก็มี ที่ล้างก้นบิดเดนให้ แล้วก็ตรงนี้เป็น amenity อันนี้เป็นเกลือเอาไว้แช่อ่าง แล้วก็มีหวี มี มีดโกนหนวด มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ อันนี้ อะไรมั่ง อ๋อ พวกครีมทาผิว เซรั่มทาผิวอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเป็นขวดๆ ก็เป็น ตัวนี้เป็นล้างมือ ตัวนี้เป็น โลชั่น มีโลชั่นทาผิวให้ด้วย มีชุดนอนให้ ตัวนี้ อ๋อ เป็นตู้เซฟ แล้วก็ด้านล่างมี slipper แล้วก็มี อันนี้เอาไว้ฉีดแบบเสื้อผ้า ให้กลิ่นสดชื่น เราจองมาเป็นแบบ2เตียง ทีวีก็ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มี เครื่องชงกาแฟ มีกาน้ำ กาต้มน้ำร้อน มีชากาแฟ ด้านล่างเป็นอะไร ตู้เย็นป่ะ ด้านล่างเป็นตู้เย็น มีมินิบาร์ในตู้เย็น ยังไม่ได้ดูราคา แล้วก็อันนี้เป็นที่นั่งเล่น มันก็แปลกๆเนาะ มันต้องแบบว่า
ต้องเดินขึ้นไป
ขึ้นบันไดไป
เป็นไปนอนเล่นตรงนั้น
นอนเล่นชมวิว เหมือนตรงนี้มันจะติดสถานี รถไฟ สถานีอะไรนะ ชิมบาชิเนาะ
ชิมาชิ
ชิมบาชิ นี่ก็เป็นวิวแถวนี้ นี่เราอยู่ที่ชั้น 12 เดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงของที่ระลึกที่เราได้มาจากบนเครื่องบินชั้น First Class กัน อันนี้เป็นของจากบนเครื่อง Japan Airlines ที่ เขาเป็น amenity ป่ะ แต่เขาเรียกว่า souvenir เนาะที่ให้เราเนาะ
อืม
ก็อันนี้เป็น มาร์กน่าจะมาร์กแล้วอุ่นๆ เพราะว่ามาร์กตา แล้วมันจะอุ่นๆ เราเคยใช้มันจะพอแกะเปิดซองแล้วอ่ะ มันเหมือนกับเวลามันมาโดนอากาศแล้วอ่ะ มันจะอุ่นๆ ก็มีอันนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เซ็ต เครื่องสำอาง ใช่เปล่า เดี๋ยวแกะดูเลย วิบวับวิบวับมากเลย อ๋อ กล่องมันเริ่มเลย แต่ข้างในก็ มีเป็นโลชั่นแล้วก็เป็น essence ของผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วก็อันนี้แผ่นมาร์กหน้า
มีแผ่นมาร์กหน้าให้ด้วย
ก็คือแบบว่าใช้เป็นลำดับที่1ใส่โลชั่นก่อน ลำดับที่2ใส่ essence และอันนี้เป็นลำดับที่3แต่ที่เราเคยดูมาเขาแบบมาร์กเสร็จแล้วค่อยใส่พวกนี้นะ
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวเราต้องไปแปลดูอีกทีว่าตกลงว่า เป็นตามลำดับอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดนอน
นอน
ของเราเขาเอาไซส์ S ให้
อืม
แกะมาดูเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง
เขาถามเขาถามเลยว่าจะเอากลับบ้านไหม
เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าจะเปลี่ยนชุดนอนไหม ไอเราก็แบบว่าทำท่าเหมือนไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแล้วบอกงั้นเดี๋ยวเขาให้เป็น souvenir เอากลับบ้านให้แล้วเขาก็จัดใส่ถุงมาให้เลย
อืม
ผ้าก็นิ่มดีนะ เขาบอกว่าของเราอะไซส์ S อ๋อมีถุงอีกถุงแบบว่าใส่เป็นถุงอีกทีนึงอะ อยู่ในถุง นี่เป็น First Class ก็เลยได้ชุดนอนมาด้วย แกะเลย เขาก็น่าจะซักแล้วเนาะงั้นเราก็เอาใส่ระหว่างทริปนี้ได้เนาะ
ได้ใส่ได้เลยแหละ
โอ้นี่ขนาดไซส์ S นะเนี่ย
อืม
ไซส์ S
ใหญ่เหมือนกันเขาทำท่าว่าใหญ่
เอวใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าก็ผูกได้ผูก
ใช่ ของผู้ชายให้ไซส์ M มา
นี่แล้วก็เป็นเสื้อ หน้าตา
ก็ออกสไตล์มูจิ
เห็นไหมเห็นไหม
มูจิ Uniqlo อะไรเงี้ยนะชุดนอน
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เออ
เขาประมาณให้เองเลยโหแบบ
นี่เล็กสุดแล้วอะไซส์ S
แต่ถามเขาแล้วแหละเขามองตัวเราแล้วเขาก็จัดไซส์ S มาให้ และนี่ก็เป็นรองเท้า slipper ก็ไม่มีอะไรรองเท้า slipper ทั่วไป แล้วในนี้มีอะไร ในนี้ก็คงจะมีพวก ยาสีฟันพวกอะไรเงี้ย
Affinity Kit ทั้งหลายนะ
แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ไอ้ที่ถอดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
ดึงออกไม่ใช่หรอ
ดึงออกเลย ยี่ห้ออะไร รู้จักไหม
เฮโร่บูนีไม่รู้จักไหม
เราไม่ค่อยรู้จักนะ
ไม่รู้ยี่ห้อหรือเปล่า
น่าจะเป็นยี่ห้อเขาแหละ แบบว่าอย่างของการบินไทยเงี้ยเขาก็แบบว่าเอาถุงของแบบผ้าไหมจิมทอมสันมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเออใช่ใช่
โอแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่แกะง่ายๆนะ เหมือนกับว่าแบบ ยังไม่มีใครใช้นะ อย่างเงี้ย
อ๋อมีที่ล็อก
มีล็อกเอาไว้ มีอะไรมั่งอ่ะ มีหวี หวี แล้วก็ เสียงอะไรเสียงชาร์จนาฬิกา อันนี้เป็นลิปมันอะลิปทาปากแหละลิปบาล์มอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
และอันนี้เป็น hand cream ทามือ
ยี่ห้อ พยศ
เราไม่ค่อยรู้จักของนะ แล้วก็ Pocket Tissue
อืม
น่าจะทิชชู่แห้งแหละ
ที่ช่วยแห้ง
ทิชชู่แห้ง อ๋อ อันนี้ที่ปิดตา
อืมไม่เคยได้ใช้เลย
ไม่ค่อย ไม่ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ก็
อืม
มันก็มืดๆอยู่แล้วไงเขา
ครั้งไหน ครั้งไหนก็ไม่ได้ใช้
อ้าว อันนี้ก็เป็น
Moisture Mark
แผ่นมาร์กหน้าเหมือนกันเหรอ อ๋อไม่ใช่
น่าจะ
ไอ้
แมส
แมสอะ แมส แบบอย่างเงี้ย
อืมแมสกันฝุ่น
แล้วทำไมต้องมีคำว่าอะไร
แมส Moisture Mask
moisture อ๋อ หรือว่าอยู่บนเครื่อง อากาศมันแห้งมากเลยเนาะ หรือว่าถ้าใส่อันนี้แล้วเราจะชุ่มชื้นหรือเปล่า
อืม ไม่ต้องไปแปลก่อน
ต้องไปแปลก่อน แต่อยู่บนเครื่องอะ คอแห้งมากเลยอะ แล้วมีอะไรอีก เอ้ย เขาให้อันนี้มาด้วย
อ๋อมีสายชาร์จด้วย
เป็นสายชาร์จ
Japan Airlines
สายชาร์จ
อันนี้ดู
อันนี้ก็ใช้กับ iPhone เนาะ
ดูพรีเมียมเลยอันนี้
เอาแล้วถ้าอย่างนี้คนที่ไม่ได้ใช้
ก็ใช้
iPhone
น่าใช้หมดแล้วฮะนี่ iPhone นะ
อ๋อ เดี๋ยว อันนี้มันน่าจะถอดได้นี่
เออ
อันนี้เดี๋ยว มันน่าจะ เพราะว่า
อ๋อนี่ไง
<coughs> USB-C
ใช่ใช้ได้หมดเลย
เพราะว่า
Android iPhone
ขอโทษที ไม่ เดี๋ยวนี้ iPhone ถ้า iPhone 15 เดี๋ยวนี้มันเป็น USB-C ไง
4 USB-C
และอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร
หัวเดิม
Lightning
Lightning
นะ ที่แบบว่า iPhone รุ่นเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ย รุ่นก่อน 15 ก็ดี นะ
สีสวยดี
เออ สวยดี เป็นเส้นอย่างนี้มันแบบว่ามัน
ดูเหมือนทนทาน
ใช่ อย่างนี้จะทนทาน ทนกว่าสายพลาสติกของที่แถมมากับ iPhone อ่ะ แล้วก็ใช้กับพวก Android ได้ ก็ดึงอันนี้ออก เออ ดีดี แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปาก แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อ ที่อุดหู ที่อุดหูคนข้างๆนอนกรนน่ะ
ก็ ไม่เคยได้ใช้เหมือนกัน
เออ ไม่ได้เปิดมา ไม่งั้นจะเอามาอุด คนข้างๆแบบกรนสนั่นเลยอ่ะ และนี่แปรงสีฟันยาสีฟัน และอันนี้คือ
คำบรรยาย
เออ
สรรพคุณว่ามีอะไรบ้างยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่
story
Sorry
เออ story ของเขา ก็มีเท่านี้ ยังไม่ได้ไปไหนเลยของเต็มกระเป๋าละ
ออกไปเดินเล่นกลับมา4 โมงกว่าเขามีของมาวางให้ด้วย เป็นเครื่องดื่มกับอะไรไม่รู้ต้องแกะดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ 5:30ก็ได้เวลาของเราของที่โรงแรม mercure hibiya สำหรับสมาชิก ที่จองห้องคลับเราแล้วก็สมาชิกแพลทินัม เป็นขนม ช็อกโกแลต ซาลามี่ ก็ ดูแล้วก็กินอิ่มได้อยู่
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็มีก็หลากหลายอยู่ single malt อะไรก็มี เราก็ตักอาหารมาอย่างเล็กละน้อยแล้วก็ สั่งค็อกเทลมาคนละแก้ว เป็น ซากุระกับ rose เป็น base ค็อกเทล บรรยากาศภายในเรา
หลังจากกินดื่มที่เล้าเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นแถวแถวโรงแรมกัน เราไปเจอร้านซักผ้าหยอดเหรียญที่ซักรองเท้าผ้าใบได้ด้วย เลยขอลองซักดูซะหน่อย เรามาร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่นี่เขามี เครื่องซักรองเท้าด้วย อันเนี้ย Sneaker Wash แล้วก็มีตู้อบรองเท้า เราก็เลยว่าจะลองซะหน่อย ซัก 200 เยน จริงๆเขาก็บอกไว้ว่ามันใส่ได้2คู่ ถ้าเป็นรองเท้าผู้ใหญ่อะใส่ได้2คู่ ถ้าเป็นรองเท้าเด็กอะใส่ได้ถึง4คู่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราลองแค่คู่เดียว แล้วก็เครื่องอบ 20 นาที 100 เยน เดี๋ยวลองดู เราก็เอารองเท้าใส่ลงไปละ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ วางดีๆหน่อย
เขาบอกให้ผูกเชือกให้แน่นนะ
เชือกให้แน่น โอเค โอเค
แล้วเดี๋ยวหยอดเหรียญเอาเนาะ200 เยน 200 เยนนะ มันทำงานเลยเนี่ย 20 นาที
ทำงานทันที
เสียงน้ำเนาะ เราได้ยินเสียงน้ำเนาะ ซักเสร็จแล้ว สะอาดขึ้นไหม
ก็
ก็
ไม่ออกเท่าไหร่
ไม่ออกเท่าไหร่เนาะ
เออ ภาพมันไม่ออก
ก็เอามาใส่เครื่องอบ อ่ะ ปิดตู้ 100 เยน หยอดไป มันทำงานเลยเนาะ ได้ยินเสียงมันทำงานเลยเนาะ
ทำงานเลย
20 นาที เอารองเท้าออกมาแล้ว
ออกมาแล้วก็
แห้งไหม
ออกมา ก็ชื้นตรงหัวนิดหน่อย
ชื้นตรงหัวนิดหน่อย
รองเท้าก็เหมือนกันแต่โดยรวมคือแห้ง
โดยรวมคือแห้ง
90% มีชื้นบางจุดเหมือนไม่รู้เป่าเย็นมาหรือว่ายังไงนะแถวนี้ยัง
เอาแถวๆที่มันหนาๆเงี้ย
หนาๆตรงนี้กับตรงหัวมันนิดนึง
แต่ก็ถือว่าโอเคอะเนาะ
โอเคอ่ะ90%เอามาใส่ต่อได้
ในวันรุ่งขึ้นเราก็นั่งชินคันเซ็นจากโตเกียวไปนากาโน่ หลังจากรับรถเช่าแล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่ฮาคุบะ จะเป็นยังไงตามไปชมกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ